เจนนี่ รัชนกประกาศข่าวดี หลังได้รับบทบาทใหม่ เหล่าชาวเน็ตแห่ยินดีสนั่น ต้องบอกเลยว่าเจนนี่ รัชนกนั้นได้ประกาศข่าวดี หลังได้รับบทบาทใหม่ เปิดตัวรายการใหม่ของเจนนี่ แพรรี่ และวิลลี่ ทำเอาเหล่าชาวเน็ตแห่ยินดีสนั่น เป็นอีกหนึ่งนักร้องสู้ชีวิตสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปัจจุบันแต่งงานกับยิวฉัตรมงคล และมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน คือน้องยูจิน ลูกสาวคนแรกต้องบอกเลยว่าล่าสุดสาวเจนนี่นั้นก็ได้ประกาศข่าวดี หลังได้รับบทบาทใหม่ เปิดตัวรายการใหม่ทางช่องอมรินทร์ทีวี ทำเอาเหล่าชาวเน็ตแห่ยินดีสนั่น โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ข่าวดีผ่านทางโซเชียล พร้อมระบุข้อความว่าวันนี้ไป grand opening อมรินทร์ทีวีมาค่ะ พร้อมเปิดตัวรายการใหม่ของเจนนี่ พี่แพรรี่ และพี่วิลลี่ค่ะ ซึ่งรายการฟาดหัวข่าว ฝากติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเจนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสค่ะ มันคืออีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่า รู้สึกดีและภูมิใจจังค่ะ ที่เห็นน้องเจนได้ปังแบบทุกวันนี้ ยินดีด้วยมากๆนะคะ ปังมาก ปีของหนูจริงๆค่ะ เป็นต้น